ค่ะคุณตาพาน้องเข้าบ้านแล้วนะคะ วันนี้คุณตา พาน้องเข้าบ้านแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณตาพาน้องเข้าบ้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ อุ้ยไปไหนมาจ๊ะ ไปเที่ยวมาเหรอคะ โอ้วันนี้ไปเที่ยวมาไปเที่ยวข้างนอกมานะคะคุณตาพาเข้าบ้านแล้วนะคะ อ่าเก่งมากๆเลยนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ ไปเข้าบ้านไปเลย
ล้างก่อน
โอ้อาบน้ำก่อน
น้ำ
คุณตาอาบน้ำให้ก่อน
เอา เอา
ไปตักใส่ให้เลยตาไป คุณตาก็พาเข้ามาแล้วนะคะ อาบน้ำให้แล้วก็จะเข้าที่นอนแล้วค่ะ
ถอย ถอยถอย อยากกินน้ำเลย
เดี๋ยวตาให้กินค่ะเดี๋ยวตาให้กินนะจ๊ะ
เหงื่อออกเต็ม ทำไมกระโขกไปอย่างไร
จะเป็นลมเหรอ เป็นลมใช่ไหม เดี๋ยวตาให้กินค่ะโอ้เดี๋ยวตาให้กินนะจ๊ะ โอ้เดี๋ยวตาให้ทานน้ำค่ะ
โอ้กล้วยตรงอ่ะ
โอ้กล้วยเหลือ
เร็วเร็ว สวยก่อนสวยก่อนสวย
สวัสดีจ้าถอนไส้บัวก่อนค่ะ
สวัสดีจ้าหน่อยเด้อสวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าเออเก่งมาก
จ้าเออ สวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน
ๆเออ คุณตาเอาน้ำให้กินนะคะ
กินน้ำ โอ้
ตุ๊กติ๊ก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  ได้เสียงรถพี่บีมาพี่บีมาแล้วพี่บีมาแล้วพี่บีมาแล้ว คุณยายเอาน้ำให้กินนะคะ โอ้ล้างถังให้ค่ะ
เอากินเลย
เอาน้ำมากินก่อนตา อ่ะมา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 หนูมาอ่ะ กินน้ำเลย กินน้ำแล้ว
น้ำคืออะไร
ตาอาบให้อ่ะมามามา คนเก่งมาแล้วคนเก่ง กินน้ำกับสายยางก็เป็นด้วยนะคะเก่งมากๆเลยจับสายยางกินเองนะคะ เดินออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเข้าค่ำแล้วก็เข้าบ้านนะคะตอนนี้ แดดร่มลมตกแล้วไปเที่ยวไหนมาจ้า ไปเที่ยวไหนมาเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะออกข้างนอกได้สองสามวันนี้แล้วค่ะ อาบให้เลยตา อาบให้ชื่นใจไปเลย
แม่
<laughs> ขี้เล่นกับตานะคะ
เอา มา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 ถอยมาถอยถอย ถอยเลยถอยถอยมา
ขี้ขี้แย่ตาขี้เล่นกับตามากๆเลยนะคะ
มา
อาบน้ำแต่งตัวเข้าที่นอนได้แล้ว
เอา เอา โอ้ ไอ้กัดสั่นซิบเลย หมดไหล
จับตะจีกตุก น้ำก็ไม่ไหลโอ้ยน้ำน้อยจังจับตุ
มา
เอออาบให้ไปเลยเย็นไปเลย
น้ำบ่ไหล เอ้า
เชฟบะ กินยังไม่อิ่มโอ้โห action กินเลยเนาะ
มันหักว่าบึงนางไปบึงบึงบึง
มันบ่ฮักของน้ำยามมื้อแลงบ่ค่อยไหล
มา มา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 
เอาลูกเอาเอา
มา
จะเล่นกับคุณยายแล้วจะเล่นกับคุณยายแล้วจะเล่นคุณยายแล้วจ้า
มา มา
คุณตาอาบน้ำให้ให้เย็นเย็น อะเด็กมึง
เอา เจ็บรุมเจ็บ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 รุมรุม รุมเจ็บรุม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 
นอนลงที่ลูกนอนลงตาจะอาบน้ำให้นอนลงเร็วเออ
รุม รุมเจ็บรุมรุม
นอนลงนอนลงเร็ว
รุมเจ็บรุมรุมรุม รุมเจ็บรุม
นอนลงคุณตาจะอาบน้ำให้
เจ็บ เจ็บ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 เร็วเจ็บ เจ็บ
เออนั่นแหละนอนลงนั่นแหละเออเดี๋ยวคุณตาอาบน้ำให้เออ
เจ็บเร็ว นอนเลยนอนลง
เออเดี๋ยวคุณตาอาบให้เออ
นอนลง นอนเลยเออเอา
ตึ้มเลยเออนั่นแหละคุณตาจะอาบให้เออ
เอา เอา เอาเนี่ย
เอาข้างเอาข้างหลัง
อืม เดี๋ยว
เออคุณตาอาบให้แล้วนะคะ
เอา เอา
จะอาบให้เย็นๆน้ำก็ไม่ไหลนะคะ
เอาเอา
น่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้เดินเที่ยวมาคุณตาก็พาเล่นน้ำนะคะ เป่าน้ำสิ เป่าน้ำให้ดูหน่อยเร็ว ริ่งหอยตา
ถอยถอย
เอาเอาตักเร็วเอาเป่าน้ำให้ดูหน่อย มาเร็วเป่าน้ำหน่อยเร็วอ่ะ
ตักเลยตักตัก ตักเปล่าลูก
เป่าเร็วเป่าน้ำ
เป่าตักเป่าตักตักเป่าตัก
เอาเล่นสงกรานต์กับคุณตาก่อนเร็วไปเล่นสงกรานต์เร็ว
ตักเป่านี่
<laughs> ตักตักแล้วตักก่อน
เป่า ตักเป่าลูก
<laughs> ลืมแล้วตาลืมแล้ว <laughs> ไม่เล่นแล้วค่ะไม่เล่นแล้วนะคะ
เอาละ จะลืมแล้ว เอา
เออ ชอบเล่นมากๆเลยนะคะ ดีใจมากเลยค่ะคุณตาน้ำสาด <laughs> ดีใจมากๆเลย ดีใจมากใช่ไหมคะ เย็นชื่นฉ่ำไปเลยนะคะ ขอ ขอขอฝากแม่ๆด้วยนะคะ ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องพรรณรายของเราด้วยนะคะ
อ่า เรื่องคืน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าค่อยพบน้องพรรณรายใหม่นะคะ ก็ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องพรรณรายช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ